มีพุทธภาษิตบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า อโรคาปรมลาภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่หากมีผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว สถานที่แห่งแรกที่นึกได้จะต้องเป็นโรงพยาบาลอย่างแน่นอน ล่าสุดพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรธาร สมณศักดิ์ใหม่ของพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหาร ซึ่งท่านเป็นผู้ดำเนินการสร้างโรงพยาบาลมาแล้วหลายแห่งด้วยกัน อาทิ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ โรงพยาบาลคลองสามวา โรงพยาบาลพระมงคลเทพมุนี ล่าสุดกำลังจะสร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่ บริเวณถนนสุขาภิบาล 5 แขวงอเงิน เขตสายไหม กรุงเทพมหานคร ในพื้นที่ 25 ไร่ มูลค่าที่ดิน 500 ล้านบาท ซึ่งเป็นที่ดินที่นางสาวบุษราคำเพชรคล้ายได้บริจาคเพื่อการสร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่ดังกล่าว โดยได้รับการเห็นชอบจากรองศาสตราจารย์ ดร.ชาติชาติ สิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหาร เป็นสะพานบุญในการเชิญชวนร่วมสนับสนุนการถมดินและสร้างอาคารผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยฉุกเฉินเป็นปฐมฤกษ์หลังจากการสร้างแล้วเสร็จจะเป็นโรงพยาบาลในสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร สำหรับการสร้างโรงพยาบาลนั้นเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยให้หายป่วยหายทรมานให้มีชีวิตอยู่ต่อได้ เป็นการเปิดโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของมนุษย์ให้ดีขึ้น โดยเฉพาะเราชาวไทยซึ่งได้รับสมญานามว่าเป็นสยามเมืองยิ้ม เป็นผู้มีรอยยิ้มเสมอ และเป็นผู้มีจิตใจที่เมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส โดยเฉพาะการที่จะเป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนร่วมในการสร้างโรงพยาบาลนั้น เป็นการสร้างความดีที่ดีอย่างยิ่ง ซึ่งผลบุญนี้จะส่งผลให้เรามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ดังนั้นขอให้ทุกท่านระลึกเสมอว่าใครเจ็บใครป่วยก็ต้องนึกถึงโรงพยาบาลเป็นประการแรก ซึ่งโดยปกติแล้วโรงพยาบาลเป็นสถานที่ไม่มีใครอยากจะเข้า หากไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วย แต่เมื่อมีเหตุอันไม่พึงปรารถนาแล้ว สถานที่แห่งนี้จึงเป็นสิ่งจำเป็นสูงสุด เพราะไม่มีใครทราบว่าการข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน ดังสุภาษิตที่ว่าอนิจจาวัตสังขารา แปลความหมายว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงแท้